สวัสดีสวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ แม่จะพูดผิดพูดถูกแล้ว อ้าวลุยป่านะครับวันนี้ ลกๆเลย ตอนนี้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ เห็นพื้นดินแล้ว ข้างหน้าเรานี่เป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำน่าน โน่นเห็นน้ำไว้ไหวโน่น เราก็เอาเศษกิ่งไม้แล้วก็เศษ ปฏิกูลต่างๆนะครับมาทิ้งไว้ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูอาจารย์โบ้กันนี้เป็นอะไร กิ่งไม้เสียบหรือเปล่า อ๋อกิ่งไม้ไปเสียบครับ นี่นะครับป่ารกทึบขนาดนี้นะ ให้ท่านผู้ชมดูรอบๆก่อน ก็จะกว้างประมาณนี้นะที่เขาดันไปเตียนๆนี่ จะถ่ายด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ครับแค่หลักคะแนนนี้ นี่ครับตั้งแต่เช้าแล้วลุยกันมาแค่นี้นะครับด้านกว้างประมาณนี้ยังมีกอไผ่ด้วยนะ โอ้โหแล้วเถาอะไรเนี่ย สารพัดเถาเลย นี่นะครับ แค่ชายรั้วนี่ด้านกว้างนะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ต้นทางนี้ไปโน่นชายแม่น้ำน่านนะครับ กอไผ่นี่จะเอาลงหรือเปล่า จานโบยังเอากิ่งไม้ออกไม่ได้นะครับ ตรงกอไผ่นี่จะเอาลงไหมเนี่ย โอ้โหไม่พอยังมีเศษปูนอีกนะ เศษอิฐ เศษโอ้โหเพียบเลยนี่ก้อนอิฐนะครับ เศษปูนเต็มเลย โอ้โหอะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะเลยมีแต่พืชเถา จานโบผ่านสามมานะวันนี้ จะเบิดลากข่อยหรือเปล่า โอ้โห เรื่องฟรีไม่ต้องห่วงแน่ครับ เพราะว่ามีโอ้โหเถาวัลย์ จะเอาลงยังไงนี่อันนี้ โอ้โห อ่าในนาในไร่ นี่มาลุยป่ามั่ง ลกๆเลย ออกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้ว อย่างนี้ต้นข่อยนะครับแล้วก็มีเถาวัลย์ โอ้โหกอไผ่ครับ อ่าดูอาจารย์โบเอากอไผ่ลงก่อนดิจะลงยังแบบแบบอ่าจะลงแบบไหน อื้อหือ ฟรีสิครับ โอ้ยนายกนายก นายกล้อหลังฟรี อ้าวเรามาดูวิธีการเอากอไผ่ลงนะครับ โอ้ยนายก โอ้ยากกันเนี่ย ทั้งแห้งทั้งสดเลย อันนี้ตอนะครับ เอาเล็งก่อนเล็งก่อน เออมีมิม บอกเลยครับงานยากครับวันนี้ จากที่เตียนเตียนลกๆจากที่ลกๆมาทำเป็นเตียนๆขนาดนี้ก็ได้ก็ถือว่าสุดยอดฝีมือแล้วนะ ปัญหาคือที่ว่ากอไผ่นี่แหละครับ โอ้โหงานยากเลยสำหรับกอไผ่ ก็บริเวณตรงหลังรถอาจารย์โบ้นะครับ จะปรับพื้นที่ด้วยหรือเปล่า กำลังเจรจาอยู่นะครับ นี่ตอนแรกจะเป็นป่ากระถินอย่างนี้นะครับ ทึบๆอย่างนี้เลย นะครับข้างหน้าเรานี่ตอนที่ เขายังไม่ทำจะเป็นแบบนี้ครับพอดีเรามาไม่ทัน อ่าหลังจาก เมื่อสักครู่นี้เราหยุดกินข้าวกันนะครับ ก็เดี๋ยวลุยต่อเลย เนี่ยครับ ที่ขวางขวางอยู่นี่ก็เดี๋ยวจะเอาไปโน่นชายแม่น้ำเลย เขาจะ ทำสวนนะครับ เดี๋ยวเกลี่ยต้นไม้ออกให้เรียบร้อย ก็ทำการไถแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะแยกให้อีกคลิปหนึ่ง โน่นดูปีนขึ้นไปถ้าไม่แน่จริงนี่ บอกก่อนนะครับท่านผู้ชม จะร้อง อย่างน้อยๆก็หม้อน้ำอ่ะ อ่าไปแผงกันรังผึ้งนะครับ ก็ตัน อาจารย์โบ้โดนอะไรบ้างเนี่ยฝาน้ำมันเครื่อง เมื่อกี้ฝาน้ำมันเครื่องหลุด เนี่ยอย่างเงี้ยสภาพแบบเนี้ย นี่ยังแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ จะได้เรามาไม่ทันตอนเช้านะครับ หมดจากงานไร่งานนาก็ลุยงานป่านะครับ รับทุกรูปแบบ นี่เอาไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูสุดหล่อบ้าง นี่มาแล้วเป็นกองเลยไม้ไผ่เถาวัลย์ มันจะไปเสียบไปทิ่มไปแทงอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับโอ้โหต้องระวัง ไปดันลงแม่น้ำไปเลย ดูดิปีนป่ายนะ โอ้สุดหล่อควันดำเลย ไก่ย่าง ถ้ามันดันง่ายๆอย่างนี้ตลอดก็ดีนะครับแต่โอ้ไอ้นู่นยึดไอ้นี่ยื้อ เดี๋ยวไม้หักมาเสียบอีกต้องระวังด้วยนะครับ อ่ามาแล้ว นี่นะครับนี่มีกิ่งไผ่ด้วย นี่เถาวัลย์นะครับ โอ้โหลากไปทั้งท่อนเลยนู่น อือหื อย่างไก่ครับย่างไก่ อืม มันต้องโชว์พลังกันหน่อย มาพาไปให้ได้ อือหือรวมขุมพลังครับ พืชตระกูลเถา มีเศษปูนด้วย อ่าจานโบไปด้านขวา ทั้งสองคันกำลังพยายามพากิ่งไม้แล้วก็ พืชตระกูลเถานี่ ไปไว้ใช้แม่น้ำนะครับ โอ้โหตะกุยดินครับเบิร์นยาง โอ้จานโบพาไปแล้ว อ่าเอาไปจนได้นะครับ ค่อนข้างจะหนักเอาการเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ของง่ายเลย อ๋อใช้ผานดึงเถามาครับ อือหือช่างบูเหลือเกิน อ้าวขาดแล้วอาจารย์โบ้ อือหือดูลุยเข้าไป เอาผานดึงมานะครับ เพราะว่า ถ้าใช้ด้านหน้านี่เดี๋ยว โอ้โหอะไรไม่เกี่ยวไปดึงเข้ายุ่งอีก ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหในการรื้อป่าครั้งนี้ นี่ใช้ผานหลังนะครับ ดึงออกมา โอ้โหสั่นทั้งคัน ได้มาแล้วครับต้นคอย โอ้ออกมาเลยไม่ต้องใช้ใบด้านหน้า นี่หนึ่งต้น แม่แกนี่สุดยอดจริงๆ อ้าวขายออกแล้วครับ นี่ฝีมือครับฝีมือ อ่าสุดหล่อพาไป สายแม่น้ำ โอ้โหดูอาจารย์โบความพยายามนะครับเอาผานไปล้วงออกมานะครับ จะมาได้ไหมนะ อุ้ยแกมาได้จริงๆครับต้นเบลเลอร์เลย น่า โอ้โห ฝีมือครับ แม่เราต้องชมเลย ดูดิ ใช้ผานหลังดึงออกมานะไม่ต้องใช้ผานหน้า แม่ฝีมือจริง นั่นเข้าไปล้วงมาอีกแล้ว โน่นโน่นลูกแกบุกเข้าไปครับใช้ผานหลังล้วงครับ อ่า ดึงพืชเถาออกมา โน่น โอ้อะไรมั่งน่ะ โบเบโบเบไปหมด ดูโน่นดูแกใช้ผานหลังนะครับล้วงเข้าไปนะครับ โอ้โห สุดยอดฝีมือจริงๆเลย น่ะล้วงเข้าไปนะครับแทบจะไม่เห็นตัวแล้ว อ้าว สบายหน่อยสุดหล่อพาไป ดูนะครับมันก็จะพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้ครับ อ่าไปได้ครับไปได้ สำหรับกอไผ่นี้คงไม่ไหวนะครับโอ้โหมันเกินกำลังรถไป เดี๋ยวให้เขาใช้วิธีอื่นแล้วกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวดูการปรับพื้นที่ในคลิปต่อไปแล้วกัน พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ